เส้นทาง แรงงานต่างชาติ ที่เริ่มจากการกวาดต้อนไพร่พลจนถึงการจ้างงานที่ทำได้ห้ามทำ ชวนทุกคนดูเส้นทางของ แรงงานต่างชาติ ในประเทศไทยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน และหาคำตอบว่าการจ้างงานต่างชาติในไทยเริ่มต้นขึ้นเมื่อไหร่ อาชีพสงวนเฉพาะคนไทย เริ่มขึ้นตอนไหนมีอะไรบ้าง การใช้แรงงานต่างชาติของไทยมีมาแต่ในอดีต โดยแรงงานดังกล่าวมักเป็นแรงงานเชลยที่เกิดการกวาดต้อนผู้คนเมื่อชนะศึกสงคราม เพื่อเข้ามาเป็นแรงงานหรือแรงงานในระบบไพร่ที่สังกัดมูลนายต่างๆ ซึ่งมีการบันทึกในพงศาวดาร ดังเช่นสมัยรัชกาลที่ 1 ทรงสถาปนากรุงเทพมหานครเป็นเมืองหลวงนั้นการก่อสร้างพระบรมมหาราชวัง ประตูและป้อมปราการของพระราชวัง กำแพงพระนครและอื่นๆ บรรดาฝีมือช่างและแรงงานต่างๆ นอกจากแรงงานชาวไทยแล้วก็มีแรงงานชาวต่างชาติเป็นชาวเขมร จาม และลาวอีกด้วย โดยแรงงานเขมรถูกเกณฑ์เข้ามาขุดคลองหลายแห่ง เช่นคลองคูพระนครด้านตะวันออก คลองรอบกรุง ขุดคลองเชื่อมคลองรอบกรุงกับคลองคูเมืองเดิมสองคลอง คลองข้างวัดราชบพิตร คลองข้างวัดราชนัดดากับวัดเทพธิดา ขุดคลองมหานาคและอื่นๆ ส่วนแรงงานลาวก็เกณฑ์มาขุดรากก่อกำแพงพระนคร และสร้างป้อมรอบพระนคร ส่วนการใช้แรงงานต่างชาติในลักษณะการว่าจ้าง เกิดขึ้นในช่วงรัชกาลที่ 2 ถึง 3 เมื่อชาวจีนที่อพยพหนีภัยธรรมชาติ ความอดยากในประเทศตนเองเข้ามารับจ้างเป็นแรงงานในไทยทั้งที่เป็นกุลีหรือแรงงานอิสระรับจ้างเล็กๆ น้อยๆ ทั่วไป เป็นแรงงานภาคเอกชนตามโรงเลื่อยไม้ โรงหีบอ้อย และเป็นแรงงานรับจ้างในการสร้างสาธารณูปโภคพื้นฐานของราชการ เช่นการขุดคลองแสนแสบ คลองบางขุนเทียน และอื่นๆ ถึงรัชกาลที่ 4 เศรษฐกิจของประเทศเจริญรุ่งเรืองขึ้นอย่างมาก เพราะมีการติดต่อค้าขายกับต่างชาติ ทำให้มีชาวต่างชาติเข้ามาทำงานในไทยจำนวนมาก เช่นชาวยุโรปเข้ามารับราชการเป็นที่ปรึกษาราชการแผ่นดิน ชาวอินเดียเข้ามาค้าขายและอื่นๆ ต่อมาเมื่อมีชาวต่างชาติเข้าทำงานในสาขาอาชีพต่างๆ มีจำนวนเพิ่มมากขึ้น รัชกาลที่ 6 ทรงห่วงว่าแรงงานไทยจะถูกแย่งงานไปเสียหมด ดังนั้นในปี 2454 โปรดให้ตรากฎหมายเพื่อควบคุมแรงงานและสภาพการทำงาน ปี 2459 ตรากฎหมายกำหนดให้กรรมกรลากรถต้องจดทะเบียนใบอนุญาตทำงานและมีข้อปฏิบัติว่าต้องมีอายุระหว่าง 18 ถึง 40 ปี พูดภาษาไทยได้ ซึ่งถือเป็นกฎหมายกำหนดมาตรฐานแรงงานและควบคุมอาชีพแรงงานต่างชาติฉบับแรกๆ ของไทย หลังการเปลี่ยนแปลงการปกครองปี 2475 รัฐบาลได้มีการตรากฎหมายหลายฉบับเพื่อจำกัดอาชีพคนต่างด้าวไว้ เช่นพระราชกฤษฎีกาสงวนอาชีพสำหรับคนไทย ปี 2483 พระราชบัญญัติช่วยอาชีพและวิชาชีพ ปี 2484 เพื่อสงวนอาชีพและวิชาชีพบางประเภทไว้สำหรับคนไทย และกำหนดพื้นที่ที่ห้ามคนต่างชาติประกอบอาชีพ พระราชบัญญัติช่วยอาชีพและวิชาชีพ ปี 2485 ที่มีกำหนดให้โรงงานต้องจ้างคนไทยตามจำนวนหรือตามอัตราส่วนที่กฎหมายกำหนด ปี 2490 รัฐบาลเริ่มใช้นโยบายชาตินิยมโดยมีการออกกฎหมายบังคับให้โรงสี และกิจการก่อสร้างที่รับงานของรัฐ มีแรงงานชาวไทยไม่น้อยกว่าครึ่งหนึ่งของแรงงานทั้งหมด ทั้งมีการควบคุมอย่างเข้มงวดและใช้มาตรการรุนแรงกับหัวหน้ากรรมกรชาวจีนที่ก่อเหตุนัดหยุดงานด้วยการเนรเทศกลับประเทศ การออกกฎหมายควบคุมจำนวนชาวจีนที่เดินทางเข้ามาประเทศไทย และขึ้นค่าธรรมเนียมภาษีคนต่างด้าว ด้วยขณะนั้นมีแรงงานชาวจีนเข้ามาเป็นจำนวนมาก ปี 2499 รัฐบาลออกพระราชบัญญัติสงเคราะห์อาชีพแก่คนไทย ปี 2499 กำหนดให้เจ้าของกิจการในกิจการที่มีคนงานตั้งแต่ 10 คนขึ้นไปจะต้องจ้างแรงงานสัญชาติไทยไม่น้อยกว่าร้อยละ 50 ปี 2502 จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ออกประกาศคณะปฏิบัติฉบับที่ 52 ลงวันที่ 17 มกราคม ปี 2502 กำหนดให้สถานประกอบอาชีพ 9 ประเภทจะต้องมีสัดส่วนแรงงานไทยมากกว่าแรงงานต่างชาติ ปี 2515 ยกเลิกพระราชบัญญัติช่วยอาชีพและวิชาชีพ ปี 2484 แล้วออกประกาศคณะปฏิวัติฉบับที่ 322 ลงวันที่ 13 ธันวาคม 2515 มาใช้ควบคุมการทำงานของแรงงานต่างชาติแทน โดยกำหนดหลักเกณฑ์ให้แรงงานต่างชาติที่ทำงานในไทยก่อนวันประกาศของคณะปฏิวัติฉบับนี้บังคับใช้ ก่อนวันที่ 14 มีนาคม 2516 ส่วนใหญ่เป็นแรงงานชาวจีนที่อาศัยอยู่ในไทยเป็นเวลานาน ได้ใบอนุญาตทำงานตลอดชีพให้แต่แรงงานต่างชาติที่เข้ามาหลังกฎหมายประกาศใช้ต้องยื่นขออนุญาตตามหลักเกณฑ์กฎหมายกำหนด เช่นมีความรู้ความสามารถและเป็นอาชีพที่คนไทยยังทำได้ไม่ดีพอ ปี 2516 ออกกฎหมายเกี่ยวกับอาชีพที่ห้ามแรงงานต่างชาติ หรืออาชีพสงวนเฉพาะคนไทย ทำขึ้นมาบังคับใช้เป็นครั้งแรก ได้แก่พระราชกฤษฎีกากำหนดงานอาชีพและวิชาชีพที่ห้ามคนต่างชาติทำ ปี 2516 ท้ายพระราชกฤษฎีกากำหนดอาชีพและวิชาชีพที่ห้ามคนต่างชาติทำ 39 อาชีพเพื่อคุ้มครองคนไทยไม่ให้ถูกคนต่างชาติแย่งอาชีพ แต่ปรากฏว่ามีคนต่างชาติลักลอบเข้าประเทศแบบผิดกฎหมายจำนวนมาก เช่น ญวนอพยพลักลอบทำงานอยู่ในท้องที่จังหวัดต่างๆ โดยเสรี ปี 2521 รัฐบาลไทยเริ่มมีนโยบายอนุญาตให้จ้างแรงงานข้ามชาติจากประเทศเพื่อนบ้านที่มีสถานะเป็นผู้หลบหนีเข้าเมืองผิดกฎหมาย โดยอาศัยอำนาจตาม พ.ร.บ.คนเข้าเมืองปี 2522 และ พ.ร.บ.การทำงานคนต่างด้าวปี 2521 อนุญาตให้จ้างผู้หลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายอยู่ระหว่างรอการส่งกลับ แต่อนุญาตให้อาศัยอยู่ในประเทศไทยเป็นการชั่วคราว ตั้งแต่ปี 2535 โดยเริ่มให้มีการจ้างแรงงานข้ามชาติจากพม่าในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยพม่า ได้แก่เชียงราย เชียงใหม่ กาญจนบุรี ตาก ระนอง ประจวบคีรีขันธ์ แม่ฮ่องสอน ราชบุรี และอื่นๆ หลังจากนั้นก็มีการจ้างแรงงานข้ามชาติเพิ่มขึ้นเป็น 3 สัญชาติ คือพม่า ลาว และกัมพูชาในพื้นที่จังหวัดอื่นๆ ที่ขาดแคลนแรงงาน เช่น จังหวัดที่มีการประกอบกิจการประมงทะเล กระทั่งปี 2563 กระทรวงแรงงานประกาศกำหนดงานที่ห้ามคนต่างด้าวทำ อาชีพสงวนเฉพาะคนไทย ทั้งหมด 40 งานห้ามทำเด็ดขาดอยู่ 27 งาน และสามารถทำได้แต่อยู่ใต้เงื่อนไข 13 งาน ซึ่งทั้งหมดนี้แบ่งออกได้เป็น 4 บัญชี บัญชีที่ 1 งานที่ห้ามคนต่างด้าวทำเด็ดขาด 27 งานได้แก่ 1. งานแกะสลักไม้ 2. งานขับขี่ยานยนต์หรืองานขับขี่ยานพาหนะที่ไม่ใช้เครื่องจักรหรือเครื่องกลในประเทศ ยกเว้นงานขับขี่เครื่องบินระหว่างประเทศหรือขับรถยก หรือฟอร์กลิฟต์ 3. งานขายทอดตลาด 4. งานเจียระไนขัดเพชรหรือพลอย 5. งานตัดผมงานดัดผมหรือเสริมสวย 6. งานทอผ้าด้วยมือ 7. งานทอเสื่อหรืองานทำเครื่องใช้ด้วยกก หวายปอฟางไม้ไผ่เยื่อไม้ไผ่พืชหญ้าขนไก่ก้านทางมะพร้าวเส้นใยลวดหรือวัสดุอื่นๆ 8. งานทำกระดาษสาด้วยมือ 9. งานทำเครื่องเขิน 10. งานทำเครื่องดนตรีไทย 11. งานทำเครื่องถม 12. งานทำเครื่องทองเงินหรือนาค 13. งานทำเครื่องลงหิน 14. งานทำตุ๊กตาไทย 15. งานทำบาตร 16. งานทำผ้าไหมด้วยมือ 17. งานทำพระพุทธรูป 18. งานทำร่มกระดาษหรือผ้า 19. งานนายหน้าหรือตัวแทน ยกเว้นงานนายหน้าหรืองานตัวแทนในธุรกิจการค้าหรือการลงทุนระหว่างประเทศ 20. งานนวดไทย 21. งานมวนบุหรี่ด้วยมือ 22. งานมัคคุเทศก์หรือจัดนำเที่ยว 23. งานเร่ขายสินค้า 24. งานเรียงอักษรไทยด้วยมือ 25. งานสาวบิดเกลียวไหม 26. งานเสมียนพนักงานหรือเลขานุการ 27. งานบริการทางกฎหมาย ยกเว้นงานปฏิบัติหน้าที่อนุญาโตตุลาการและงานให้ความช่วยเหลือหรือทำการแทนในการดำเนินกระบวนพิจารณาชั้นอนุญาโตตุลาการ ในกรณีที่กฎหมายซึ่งใช้บังคับแก่ข้อพิพาทที่พิจารณาโดยอนุญาโตตุลาการนั้นมิใช่กฎหมายไทย บัญชีที่ 2 เป็นงานสำหรับคนต่างด้าวที่ประเทศนั้นมีข้อตกลงกับไทยเท่านั้น ที่ทำได้ซึ่งประกอบไปด้วย 3 อาชีพได้แก่วิชาชีพบัญชี วิชาชีพวิศวกรรม และวิชาชีพสถาปัตยกรรม บัญชีที่ 3 คืองานที่คนต่างด้าวทำได้แต่มีเงื่อนไข นั่นคืองานฝีมือหรือกึ่งฝีมือที่มีนายจ้าง ได้แก่ 1. งานกสิกรรมงานเลี้ยงสัตว์งานป่าไม้หรืองานประมง 2. งานช่างก่ออิฐงานช่างไม้หรืองานช่างก่อสร้างอาคาร 3. งานทำที่นอนหรือผ้าห่มนวม 4. งานทำมีด 5. งานทำรองเท้า 6. งานทำหมวก 7. งานประดิษฐ์เครื่องแต่งกาย 8. งานปั้นหรือทำเครื่องปั้นดินเผา ส่วนบัญชีสุดท้ายบัญชีที่ 4 คืองานที่ห้ามคนต่างด้าวทำโดยมีเงื่อนไข โดยคนต่างด้าวทำงานได้โดยมีนายจ้าง และได้รับอนุญาตให้เข้ามาในราชอาณาจักรตามกฎหมายว่าด้วยคนเข้าเมือง ภายใต้ความตกลงความเข้าใจที่รัฐบาลไทยทำกับรัฐบาลต่างประเทศ มีสองอาชีพได้แก่งานกรรมกรและงานขายของหน้าร้าน